ครับกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับอ่าที่อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับในประเทศต่างประเทศนะครับ ที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเอาวันนี้เฮาก็จะมาให้แนวทาง ฮานอยกันคือเก่านะครับวันนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ วันนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันเสาร์นะครับเป็นสิบสี่ค่ำเดือนสี่นะครับนะเฮาก็จะมาให้แนวทางคือเก่าครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับได้ออกทางช่องบ่ทันนะครับเนาะ รีบไปทำบุญนะครับเมื่อวานบริจาคเลือดนะครับนะมาบ่ทัน แต่ว่าก็ให้แนวทางไปอยู่ช่วงแรงๆนะครับเนาะ ครับผู้ใดติดตามแนวทางเมื่อวานก็อยู่ในไลน์คงสิโชคสิมานะครับเข้าไปทางหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเมื่อวานเนาะ เอาวันนี้ก็มาตามกันต่อครับสิใดตัวใดครับก่อนที่มื้อนี้ก็ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้นำนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะ เวลาลงแนวทางจะได้เห็นแจ้งเตือนอยู่หน้าโทรศัพท์พี่น้องเนาะ เอาแนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายรูดครับสายวิ่งสายรูดอย่าลืมหาเลยครับอืมซื้อหยังตัวใดครับขอให้ติดหาไว้นำเด้อครับเด้อมื้อนี้ สองตัวจับออกมาให้นะครับมื้อนี้ให้ได้แก่ห้าสามครับห้าสาม ห้าเจ็ดครับห้าเจ็ด ห้าหก ห้าหกครับ สี่เก้าครับสี่เก้า สามเจ็ดครับสามเจ็ด สองศูนย์ครับสองศูนย์นะครับเนาะ ส่วนสามตัวให้ไปทั้ง อ่าหกห้าสามนะครับหกห้าสามครับห้า ศูนย์ห้าหกนะครับศูนย์ห้าหกนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดนะครับตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ให้ไปทางห้าสามนะครับได้ห้าสาม ห้าหกครับห้าหก แล้วก็สามเจ็ดนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นสองตัวเออสามตัวเนาะสามตัวให้ไปทางหกห้าสามนะครับหกห้าสามครับเอานี่เป็นแนวทางสูตรการคำนวณนะครับผู้ใดมักจะได้ก็นำไปพิจารณานำไปจัดนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ย้ำไว้ก่อนนะครับเด้อบ่สนับสนุนการเล่นการพนันครับในมึงแค่เป็นแนวทางเท่านั้นครับ มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานคือเก่านะครับเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ แล้วก็สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ